สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมสวนทุเรียนกันนะครับ พบกับช่องเฮียทรเสลภูมิ วันนี้ครับ ถือว่าได้มีโอกาสมาเที่ยวสวนทุเรียนครับ ดูครับ เข้ามาก็เจอทุเรียนแล้วครับ อันนี้คือเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุก็ประมาณ สิบยี่สิบ ปี ดูครับ โอ้โห คุณแม่คุณป้าใจดีครับ พาชมสวนวันนี้ครับ ดูครับทุกคนครับ โอ้โห เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมได้เจอทุเรียนที่อยู่บนต้น ตื่นเต้นมากครับ นี่ครับบรรยากาศทั่วไปครับ ครับตามมาครับ โอ้ไหนครับคุณแม่ครับ
สวย นี่ต้นเนี้ยสวย ขายยัง
โอ้โหครับดู
ต้นเนี้ยสวยเห็นไหม
โอ้โห ดูครับ คุณแม่ว่าอย่าร้อง เห็นแล้วอย่าร้อง โอ้โห
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วส่งไปให้ป้าหน่อยนะ
ครับ ดูครับ โอ้โห พี่น้องครับ เบิ้งครับ ผมว่าอยากว่าครับ สุดยอดครับ มันสุดยอด ครับ นี่ครับ มีความสุขมากครับ โอ้ย มองไปทางไหนก็มีความสุข เนี่ยครับ คุณแม่ทุเรียนอยู่นี่อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย โอ้โห ต้นใหญ่สุดจะห้าสิบปี ครับ แต่ละต้นนี้ครับ เห็นอย่างนี้ แปลงนี้ก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปี
โอ้เยอะนี่
โอ้โห
เยอะ
ดูครับ ดูลูกทุเรียนครับ ดูครับ โอ้โห ครับ สุดยอดมากครับ ชมบรรยากาศทั่วไปครับ โอ้โห คุณแม่จะพาไปดูพริกนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จันทบุรีครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏครับ มาลูกมาแล้ว โอ้เล่นกันดีจังวะเนี่ยมึงเนี่ย
เออเรียกตามไปเลย
มามาแล้ว นี่ครับบรรยากาศทั่วไปนะครับ ตื่นตาตื่นใจมากครับ คุณแม่ปอกให้กินจนไม่อยากจะกินทุเรียนแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตอนที่อยู่กรุงเทพหาซื้อยากพอมาอยู่ในสวนไม่อยากกินแล้วครับ อยากกินลูกไหน โอ้ยคุณแม่บอกว่าเสี่ยวเลยว่าสัน โอ้ สุดยอดอีดีครับ เนี่ยครับ ชีวิตชาวสวนครับ ดูครับ ทุเรียน โอ้โห ครับ ดูไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ส่วนนี้คุณแม่บอกมีประมาณเก้าร้อยต้น ครับ ดูครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ทุเรียน โอ้ ถือว่าเป็นบุญตาก็ได้นะครับครั้งแรกที่มาเจอทุเรียนอยู่ในสวนแล้วก็ ดูครับ ดูลูกมันครับโอ้
เยอะมาก
เยอะมาก
รกมาก
กว่าจะปลูกได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลานะป้าว่านะ อดทน เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปดูทุเรียน อายุ ห้าสิบปี ประมาณสองคนโอบ ต้นเก่าแก่ของสวนนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกพิกัดอีกทีนะครับว่า สวนทุเรียนนี้อยู่ตรงไหนนะครับท้ายคลิปนะครับ ดูครับโอ้โห ครับ สุดยอดมากครับ ดูครับคุณแม่ได้ทุเรียนอีกแล้วครับหาเก็บแค่ทุเรียนหล่นจากต้นนี้ก็กินทั้งวันก็ไม่หมด ครับ ชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ มีความสุขมากครับวันนี้ที่ได้มา ที่เข้ามาในสวนวันนี้คือเราจะมาเก็บ ทุเรียนนะครับนี่ครับ ที่หล่นจากต้นครับอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ นี่หล่นจากต้นครับเราก็เก็บ เนี่ยครับเห็นอย่างนี้สุกแล้วนะครับสุกคาต้นครับ นี่ครับ อ่าเราวางไว้ก่อนครับโอ้โหภูใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวเขากลับมาเอาครับ ครับ หนึ่งลูกแล้วครับ ถ้าปล่อยไว้อีกสองวันนี้ ไอ้แดงไอ้ดำเอาไปกินครับ <laughs> เพราะหมาที่นี่กินทุเรียน ปอกทุเรียนเอง โอ้โห สุดยอดครับ ต้องร้องได้คำเดียวโอ้โห ดูครับ ลูกใหญ่มากครับลูกนี้น่าจะประมาณ ห้าโล นี่เราก็เดินมาใกล้จะถึง ทุเรียนอายุห้าสิบหกสิบปีแล้วครับ ดูครับโอ้โห มันสุดยอดมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในช่อง YouTube เฮียทรตู้ซิ่งเสรภูมิ channel สวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ